ปัญหาหลุดร่วงของทุเรียนนี่มี 2-3 ปัจจัยอยู่ครับพี่น้องครับ ว่ามันหลุดร่วงจังได การหลุดร่วงของทุเรียน อันดับหนึ่งกับใบออกอันดับสองกะ งอตูดเป็ด ผู้หน่อยดึงอาหารบ่เก่งครับพี่น้องถ้ายอดออกใบออกกะ ปัจจัยหนึ่งครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้สิมา อัปเดตคลิปเกี่ยวกับทุเรียนหลุดร่วงเลยครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ นี่ครับปัญหาหลุดร่วงครับหลุดร่วงซ้ำนี่ก็บ่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า บ่ตกใจหย่อนหยัง มันก็เป็น เรียนรู้นำเนาะพี่น้องเป็นเรียนรู้มันเป็นหยังคือหลุดร่วงครับ ปัจจัยหนึ่งกะ ยอดออกครับนี่ยอดออกแบบนี้ครับ นี่ครับยอดออก ใบแก่ บ่ทันครับก็สิดึงอาหารมา ทั้งใบแน่ทั้งหน่วยแน่ถ้าตัวไหน ตูดงอเพิ่นก็สิหลุดออกเองครับพี่น้อง ส่วนมากปัญหาอยู่หลุดร่วงทุเรียนบ่ส่วนมากสิเป็นก้นเป็ดนะพี่น้อง ทุกคนก็เอิ้นก้นเป็ดทุกคนเอิ้นไม้กอบครับการหลุดร่วงของทุเรียนสาวครับเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า ถ้าหลุดร่วงแบบ4ผู้5ผู้นั่น ตัวนั้นปัญหาใหญ่ครับแต่ว่าหลุดเรื่องตูดเป็ดนี่ ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่กะ เป็นการเรียนรู้เนาะพี่น้อง ปัญหาออกก็คือนี่ครับใบออกด้วยพี่น้อง นี่คือใบออกลักษณะแบบนี้กันอยู่นี่มันสิมีอยู่4ใบอ่อนครับ นี่ สี่ใบอ่อนก็ดึงอาหารมาแต่ว่าทุเรียนตัวนี้มันมีอยู่10ลูกครับ นี่ถ้า ตัวเลี้ยงอาหารตัวปรุงอาหารกับม้วนนี่ครับม้วนใบแก่นี่เด้อพี่น้องตัวนี้สิดึงอาหารมาปรุงอาหารบ่ได้ให้ใบสีเขียวเข้ม เพิ่นจังสิปรุงอาหารได้นะพี่น้องนี่ซ้ำนี่กำลังดึงอาหารมานะครับตัวใด เพิ่นตูดเป็ดงอเพิ่นก็สิดึงอาหารบ่สู่พังใบกะมีการหลุดร่วงได้ครับปัญหาทุเรียนกะ เกี่ยวกับใบนะครับเฮ็ดใบให้ได้นี่ล่ะตั้งแต่เริ่มต้นตอนเป็นดอกเลยพี่น้อง ถ้าเติมต้นเป็นดอกเป็นหน่วยมาถ้ายอดเป็นการถูกบานนี่ ใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเข้าไปแน่ครับถ้ายอดพุ่งออกนั่นโอกาสร่วงหลายครับถ้าเฮ็ดใบได้ก็คือ โอกาสหลุดร่วงกันหน่อยลงครับแต่ว่า นี่ครับ ถ้ามันขึ้นรูป แบบนี้นะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ถ้าขึ้นรูปแบบ ประมาณนี้ โอกาสหลุดร่วงมันก็ หน่อยนะครับเพราะว่าซีผู้หาผู้มันสิดึงอาหารเก่งครับ นี่ลูกนี่ครับนี่ลูกนี่ยังมีปัญหาอยู่ครับลูกนี่มีอยู่ประมาณ2ผู้ครับนี่ แล้วพี่น้องมันจะผ่ามัวๆเนี่ย ลูกนี่มีอยู่ประมาณผู้2ผู้นี่โอกาสหลุดร่วงเป็นไปได้ครับเพราะว่า ดึงอาหาร มาบ่สู่ผู้เพิ่นมีเมล็ดลูกที่มีเมล็ด4เมล็ด5เมล็ดนะพี่น้องถ้าเมล็ด2เมล็ดนี่โอกาสหลุดร่วงนี่ เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง นี่ครับถ้าแบบนี้เดี๋ยวแบบต้นนี้ นี่ครับ ถ้าใบแก่หลายกว่าใบอ่อนนี่ครับ ถ้าใบออกมาขนาดนี้แต่ว่าใบแก่หลายนี่โอกาสหลุดร่วงกันหน่อยครับลูกทุเรียนครับ ถ้าออกมาเขียวปึ๊ดพร้อมกันนี่7ใบ8ใบนี่ อันตรายครับ เพราะว่า เพิ่นสิดึงอาหารมาเลี้ยงใบอ่อนหลายกะโอกาสหลุดร่วงครับคือต้นนี้ครับนี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นศึกษาครับนี่ต้นนี้ ใบอ่อนออกหลายครับพี่น้องแต่ว่าลูกน้อยโลนเนี่ยครับพี่น้องต้นนี้มันมี รุ่นพี่รุ่นน้องนะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ร่วงครับ นี่ คือใบอ่อนออกหลายแหละกันนี่ครับรุ่นร่วงครับ รุ่นร่วงยังน้อยๆเลยครับนี่ ตัวนี้เอาทดลองไว้ครับพี่น้อง เป็น2รุ่น นี่ครับ ถ้ารุ่นอ้ายมันนี่มันก็หลายผู้เลยพี่น้อง การดึงอาหารก็เก่งนี่ถ้าแบบนี้ ขนาดนี้ยังมีการรุดร่วงได้ครับนี่เพราะว่าผู้เพิ่นหน่อยแล้วก็ดึงอาหารบ่สู่ตัวนี้ครับเกิดมีใบอ่อนน้ำนี่นะครับนี่แหละเอิ้นว่า ส่วนมากก็เสริมทางใบ เร่งให้ส่วนมากเพิ่นก็ว่าเร่งให้แก่ไว้นะพี่น้อง เร่งให้แก่ไว้ถ้าแก่ซ่าเนี่ยใบอ่อนหลาย โอกาสรุดร่วงกับเป็นเรื่องปกติครับทุเรียนครับ ถ้าทุเรียนสาวมันก็ การนั้นมันก็สิเฮ็ดยากนะครับปีแรก นี่ครับต้นหนึ่งยอดออกหลายครับแต่ว่าต้นนี้มี2ลูกนะครับพี่น้อง ว่าสิอยู่บ่ นี่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่เลยพี่น้องนะลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้ว ถ้าสีผู้หาผู้ไปเพื่อดึงอาหาร ได้ครับแต่ว่าต้นนี้ยอดออกหลายครับยอดออกพุ่งเลยครับ นี่แต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่2ลูกนี่ ยอดออกหลายครับ ครับ บานตัวนี้คืออื่นว่าใบเริ่มแก่แล้วครับพี่น้องต้นนี้ ใบเริ่มแก่แล้ว โอกาสรุดร่วงกันหน่อยลงเพราะว่าทุเรียน60วัน60มื้อ60มื้อขึ้นไปแล้วครับพี่น้องนี่ แต่ว่า ตัวสีรุดร่วงบอกกะสิมีลูกงอๆเด้อพี่น้องนี่งอๆแบบตูดเป็ดจังสิถ้าบ่อยู่กะ รุดร่วงครับนี่แบบนี้ครับดึงอาหารมาบ่เก่ง ถ้าแบบนี้เพิ่นหลายผู้และสี่ผู้เพิ่นก็ลืบเป็นส่งแหละครับอยู่ครับ สังเกตอยู่นี่อยู่สวนแหละครับแต่ว่า แต่ละสวนกะ บ่คือกันนะครับพี่น้องการดูแลใบสำคัญที่สุดครับพี่น้อง ดูแลใบรักษาใบให้ได้พี่น้อง นี่ต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ก็ใบอ่อนออกกันครับแต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่บ่หลายลูกดอก นี่อยู่ 3 4ลูก5ลูกครับ นี่ครับ นี่แต่ว่า3ลูกนี่ ลูกเพิ่นก็สิบ่งามแต่ว่า3ลูกนี่ เพิ่นสิอยู่อยู่ครับแต่ว่าลูกนั่นครับนะ ยังมีสิทธิ์ร่วงได้ครับกับตัวนั้นครับเพราะว่า ยอดออกหลายใบออกหลายนะพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้กดยอดนะพี่น้องมีแต่เสริมครับเสริมทางใบ เสริมให้ อิ่มให้เต็มให้แก่ไว้ให้ใบแก่ถ้าใบเขียวเข้มแบบนี้เพิ่นสิอยู่ครับนี่ เพิ่นเริ่มเขียวแล้ว นี่ครับเริ่มเขียวแล้วแต่ว่ายอดกับมิ่งเทิงก็มี นี่ก็เริ่มเขียวนะพี่น้อง เริ่มเขียวละเพิ่นก็ปรุงอาหารได้ ถ้าเริ่มใบอ่อนน่ะดึงอาหารครับถ้าเริ่มเขียวเข้มแล้วเพิ่นก็อยู่ ปลูกเทคนิคการ ทุเรียนเนี่ยครับ ถ้าการรุดหลวงถ้า ตอนนี้มันก็เป็นรุดหลวงสำหรับตูดเป็ดอยู่นะพี่น้องบ่แม่นว่ารุดหลวง4ผู้หาผู้หน่วยใหญ่ถ้าตัวนั้นถ้ารุดหลวงโลน ตัวนั้นต้อง ศึกษาอีกเทียหนึ่งครับว่าเกิดจากปัจจัยหยังครับ เกิดจากปัจจัย ใบบ่ได้ใบบ่มีใบบ่พร้อมใบบ่หลายเป็นก้านธูปเป็นกสิมีสิทธิ์โลนไหนครับพี่น้อง สำหรับ ตัวอันตูดเป็ดนี่ ดึงอาหารบ่สู่หมู่พี่น้องดึงอาหารบ่สู่หมู่ นี่ ดึงอาหารบ่สู่หมู่ถ้ารุ่นนี่เพิ่นก็ดึงอาหารได้นะครับเป็น ที่เอาไว้ตูดเป็ดนะเป็นหยัง ปกติเพิ่นก็ให้แต่งออกนะพี่น้องตูดเป็ดแต่ที่แรกแต่ว่าอยู่สวนก็อยาก เรียนรู้เนาะว่า ตูดเป็ดแล้ว เพิ่นดึงอาหารบ่สู่หมู่เพิ่นก็เลยหลุดร่วงถ้าแบบนี้เพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นก็อยู่ครับเพราะว่า สีผู้หาผู้นี่ดึงอาหารเก่งครับบานใบเฮากับตันนำนะพี่น้อง ปัญหา หลุดร่วงนี่ นอกจากใบอ่อนออกหลายพร้อมกัน ฝนมา พุ่งออก ช่วง สีสางเมล็ดนี่ครับ ลูกบิดง้อนี่ก็เกี่ยวกับ ใบออกกันครับพี่น้อง ฝนตกมาแห้งใบออก เพิ่นได้อาหารเพิ่นก็เร่งใบอ่อนออกครับ การบิดเบี้ยวของลูกกัดคืออาหารเนี่ยครับดึงมา ทั้งใบแน่ทั้งใบอ่อนแน่ทั้งหน่วยแน่เพิ่นก็เลยมีการบิดเบี้ยวครับ ถ้าเราเฮ็ดใบใดแบบ3สุด4 3สุดจะออก ดอกนี่โอ้แน่นอนครับ เฮ็ดใบใดตั้งแต่ที่แรกเลยครับพี่น้อง โอกาสหลุดร่วงก็สิหน่อยครับคือต้นนี้ มันสมบูรณ์นะครับงามันกิ่งมันก็ได้สมบูรณ์ หลุดร่วงอยู่ประมาณ 3-4 ลูกครับตัวนี้กัดตั้งแต่ตูดเป็ดพุ่นละครับ ถ้ารุ่นนี้เพิ่นก็สิใหญ่นะครับรุ่นนี้ ถือว่าสร้างผู้สร้างเมล็ดนะครับพี่น้อง นี่ครับ การหลุดร่วงกันหน่อยลงพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใหญ่นะครับ ว่า รุ่น จนมาเพิ่นก็ว่าขัวเหนียวขัวเหนียวเหนียวแท้นอนครับขัวแต่ว่าลูกมันบ่เหนียวครับ มันอยู่เกี่ยวกับอาหารครับ นี่ครับเกี่ยวกับอาหารเขาเห็นใบ ให้พอ ตัวนี้ก็นี่ครับล่องเอาไว้เบิ่งครับ กิ่งนี่มี4ลูกล่องเอาไว้เบิ่งครับแต่ว่าผลออกมาแล้วหูแล้วครับว่า กิ่งนี่สิรับได้อยู่ประมาณ2ลูก3ลูกมันก็อยู่ต่ำน้ำครับการดึงอาหารปรุงอาหารนี่ก็บ่สู่กิ่งเทิงเพราะว่าดึงอาหารจากข้างบนลงมาจากใบมาก็บ่สู่แต่ว่าไว้กิ่งหนึ่ง2ลูกก็สิสมบูรณ์ครับ แสงแดดก็สำคัญครับน้ำแดดสำคัญแค่ ปรุงอาหารครับทุเรียน การหลุดร่วงกับ ปัจจัยหลายๆอย่างครับ ใบออกเฮ็ดใบบ่ได้ ใบแก่บ่ทันใบอ่อนหลายออกมานี่ครับ แต่อยู่กับเข้าค้นโทษน้ำนะพี่น้องนี่มันยังสิเอาใบอ่อนออกอยู่เลยครับแต่ว่าทุเรียนมันก็เลย60วันขึ้นไปละใบอ่อนก็ยังออกอยู่ครับก็ ล่อหลุดกันไปนี่ต้นนี้ครับใบอ่อนออกกันครับออกมาต้นเลยครับแต่ว่า ต้นนี้เพิ่นเป็นบ่หลายเพิ่นมีอยู่3ลูก นี่ใบอ่อนออกเต็มต้นเลยครับ แต่ว่าบ่ดูนี่บ่ได้กดยอดครับ แต่ว่ากดยอดอยู่นี่มีแต่เร่งครับเสริมทางใบครับให้สี่หามือเสริมเท่านึงครับ นี่ต้นนี้มี3ลูกครับใบอ่อนออกเต็มต้นเนี่ยนะพี่น้อง ตัวนี้ออกกันครับใบอ่อนก็เริ่มออกครับแต่ว่าทุเรียนมันเลย60วันแล้วตัวได้ตูดเป็ดมันหลุดเลยครับ เป็นกดเป็ดงอๆครับ คืออยู่สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ครับ บ่ว่ามันหลวงก็บ่ได้ตกใจหรอกครับเป็นการเรียนรู้นำครับพี่น้อง ว่า มันเป็นหยัง มันเป็นหลุดหลวงตูดเป็ดครับกับหูเหตุผลมันแหละครับไปได้หลายสวนมากมันดึงอาหารบ่เก่งครับ ถ้าใบอ่อนออกมันสิดึงอาหารบ่สู่เขาบ่ได้มันมี2เมล็ดงอๆมันก็เลยหลุดหลวงครับ ถ้ามันดึง ยอดออกหนึ่งยอดออกรอบหนึ่งมันสิดึงอาหาร ไปเลี้ยงหน่วยเลี้ยงใบนะครับมันก็เลยมีการหลุดหลวงครับสำหรับทุเรียนสาว สำหรับทุเรียน สาวก็ซ้ำมาซ้อมใหม่ถ้าทุเรียน ซ้อมในปีหนึ่งปีที่สองก็โอกาสหลุดร่วงกันหน่อยลงครับขอให้เฮ็ดใบให้ได้ครับทุเรียนปัญหาหลักที่สุดคือเฮ็ดใบครับเฮ็ดใบตั้งแต่ เริ่มมาดอกพี่น้องเตรียมตั้งแต่เดือน10พี่น้อง เตรียมใบ เดือน10เดือน11เลยครับเตรียมให้ได้ ถ้าเตรียมใบ ม้วนอื่น ปัญหารองมากครับการเฮ็ดทุเรียนเสียวดอกครับเตรียมใบให้ได้ก็เฮ็ดใบให้ได้บ่ให้ พวกเปียจักจั่นแมลงปากดูดเฮ็ดให้เป็นการทูบนี่นะพี่น้องครับ การเฮ็ดใบทุเรียน เฮ็ดใบให้ได้ใบคือถ้ามันใบออกคือ คู่มือนี่ สมบูรณ์แล้วครับนี่ฝนตกมาออกตลอดออกตลอดบัดตอนเฮาสิเฮ็ดเอาใบนี่ มันยากครับนี่ ตอนเป็นลูกมาเนี่ยใบนี่ ถือปุ๋ยแน่ถือฝนแน่ซัดขึ้นเลยครับพี่น้องบางทีใบเพิ่นถ้าแม่นนาเขาเอาใบแบบนี้ได้โอ้ยปัญหามันบ่มีครับ นี่แหละครับ เวลาต้องการใบ เฮาเสียใบมันบ่มา เฮาบ่ต้องการใบมันมาเนี่ยนะพี่น้องนี่แหละปัญหาหลักของทุเรียนครับ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปนำครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีหยังเคล็ดลับดีๆก็จะมาลงให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละขอบคุณ FC ทั่วประเทศไทยทั่วต่างประเทศสปป.ลาวหลายๆประเทศครับที่เบิ่งช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ขอบคุณไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับมีหยังก็จะลงให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเทคนิคการปลูกทุเรียน เคล็ดลับแต่ละอย่างครับสวัสดีครับ